เอาละครับก็กล่าวสวัสดีคนดูที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับผมก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง WICHAYA ศูนย์เจ็ด นะครับผมซึ่งในคลิปนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการขายนักเตะเอานักเตะที่คุณไม่ต้องการออกจากทีมนะครับผมซึ่งคลิปนี้นะครับผมมีคนขอมานะครับผมขอมาผมก็จัดให้นะครับ นะครับผมวิธีการที่จะเอานักเตะที่คุณไม่ต้องการออกจากทีมนะครับผมอันดับแรกเลยนะครับผมกดมาตรงที่ซื้อขายนักเตะนะครับผมกดเข้าไปเลยนะครับผมหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมซึ่งหลายคนก็รู้แล้วนะครับผมแล้วคุณก็กดไปที่ด้านขวาล่างนะครับผมกดเข้าไปเลยนี่นะครับผมหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมนี่ครับ คุณก็เลือกนักเตะที่คุณไม่ต้องการนะครับผมออกจากทีมเลยนะครับผมซึ่งการขายนักเตะนะครับผมใน สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยนะครับผมจะไม่เป็นการขายแล้วจะได้เงินมานะครับผมจะเป็นแบบเป็นไอเทมนะครับผมที่จะมาอัพนักเตะนะครับผม อย่างเช่นนะครับผมเดี๋ยวผมจะเอา นี่ครับลองกดที่ซิลบาร์นะครับ ซิลวานะครับนี่ นี่นะครับผมก็จะมีให้อ่าเป็นรูปนกหวีดกับอ่าเป็นรูปเอ่อดัมเบลนะครับผมผมขอแนะนำนะครับผมให้เลือกทางด้านขวาดีกว่านะครับผมจะอัพนักเตะได้ดีกว่านะครับผมคุณก็กดไปเลยนะครับแล้วแต่คุณเลยนะครับ คุณจะเลือกฝั่งซ้ายฝั่งขวาแล้วแต่คุณเลยคุณก็กดเข้าไปเลยนะครับผมแค่นี้นะครับผมคุณจะได้เป็นการ์ดอัพนักเตะนะครับผมจะไม่ได้เป็นเงินนะครับผมสองพันยี่สิบเอ็ดนี้นะครับผมครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดปุ่มไลค์เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปแบบนี้ต่อไปด้วยนะครับผมใครไม่กดติดตามก็ฝากจิ้มปุ่มกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะครับผมแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ